ทำธุรกิจออนไลน์ใจต้องมุ่งมั่นอดทน สวัสดีครับ ท่านที่สนใจในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์นะครับ เครื่องมือในการทำธุรกิจออนไลน์หลักๆเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของเว็บไซต์ เว็บไซต์คือกิจกรรมที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการทำการตลาดนะครับ นี่เป็นเว็บไซต์นะครับที่ผมทำไว้เพื่อที่จะเป็นกิจกรรมในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ผมทำอยู่กับบริษัท โฟไลท์ นะครับ บริษัท โฟไลท์ รีเสิร์ช อันนี้ เป็นเว็บไซต์ที่อเมริกานะครับ แล้วก็ มีเว็บไซต์ ที่ประเทศไทยของเรานะครับ นี่เป็นเว็บไซต์ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เว็บไซต์นี้ก็จะทำหน้าที่ในการ รับออเดอร์นะครับ ในการรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า แล้วก็นำสินค้า ไปส่งให้กับลูกค้าแทนเรานะครับ และในขณะเดียวกันก็ จัดแบ่งส่วนคอมมิชชั่นมาให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้คนคลิกซื้อในเว็บไซต์นี้นะครับ เราก็จะได้รับคอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทจ่ายให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือในเรื่องของการทำกิจกรรมของการทำออนไลน์ นั่นก็คือในส่วนของการโพสต์นะครับ การที่เราจะไปโพสต์นะครับใน Facebook หรือว่าใน Twitter ใน Instagram ในโซเชียลต่างๆนะครับ มันก็เป็นการโพสต์แค่ชั่วคราวนะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือการที่เรามีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ ทำไมเราจะต้องมีเว็บไซต์ตัวนี้ หรือว่าทำไมเราจะต้องเขียนบล็อก มันก็จะเป็นทั้งเว็บไซต์แล้วก็เป็นทั้งบล็อกให้เราได้สามารถที่จะ โพสต์นะครับ แล้วก็นำเอาไปแชร์ เพื่อที่จะสร้างกิจกรรมของการทำธุรกิจออนไลน์นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำวิธีการโพสต์ใน WordPress นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็มาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ อันนี้เราจะโพสต์นะครับ วันนี้จะคือปกติผมก็โพสต์อยู่อย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็อยากจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ ว่าวิธีการทำของผมนั้นผมทำยังไงนะครับ เผื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะไปดัดแปลงใช้กับธุรกิจของตัวเองนะครับ หรือว่า เพื่อนๆสมาชิกของบริษัท โฟไลท์ นะครับ ที่บังเอิญว่าเข้ามาชม ก็เผื่อจะได้มีไอเดียในการทำแบบผมนะครับ เข้ามาที่หลังบ้านของ WordPress นะครับ ก็ไปที่เรื่องนะครับ มาที่เขียนเรื่องใหม่นะครับ บังเอิญว่าโพสต์นี้นะครับ ผมไปเห็นไอเดียมาจาก Facebook จาก โฟร์ไลท์ สาขาสิงคโปร์นะครับ ซึ่งผู้จำหน่ายท่านนี้นะครับ ก็คือโพสต์ผลิตภัณฑ์ชื่อ Transfer Factor Vista ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงสายตาดูแลสายตานะครับ ใครที่ตามัวจอประสาทตามีปัญหาภาพเลือนภาพไม่ชัดนะครับ อันนี้ Vista ช่วยคุณได้นะครับ เราก็เอาคอนเทนต์ภาษาอังกฤษของเขานี่แหละนะครับ เอาเป็นว่าเราสร้างกิจกรรมเคลื่อนไหวนะครับในการทำธุรกิจของเรานะครับ แล้วก็ Copy เอาคอนเทนต์เขาเลยนะครับ เราก็ดูแล้วว่าคอนเทนต์เนี่ยเขาทำก็โอเค พอที่เราจะไปแปลงเป็นภาษาไทยได้นะครับ Copy มาเรียบร้อยนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็บันทึกไว้เลยนะครับ บันทึกภาพไว้เลยนะครับ เราก็เซฟเข้าไปไว้เลยนะครับ เนื้อหาตรงนี้นะครับ เราก็คัดลอกได้นะครับ ไปที่ Google Translation นะครับ มาที่ Google Translation นะครับ แล้วก็วางเสร็จแล้วนะครับ แปลให้เราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ WordPress นะครับทำไม่เป็นจริงๆนะครับทำไม่เป็นก็ส่งมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ แล้วก็ใส่เบอร์โทรของคุณ การติดต่อเป็นของคุณเลยนะครับ แล้วก็เว็บไซต์นี้นะครับ ก็ติด Search Engine คำว่า โฟร์ไลท์ เกือบจะขึ้นหน้าหนึ่งแล้วแหละนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าที่สองกลางๆอยู่นะครับใส่ชื่อนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราคือ Vista นะครับ เราเอาเนื้อหาลงไปไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ นะครับ เอาเนื้อหาไว้ก่อนนะครับ เนื้อหาภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เอามาเป็นภาษาไทยนะครับใส่หัวไปก่อนก็ใส่เฮดไว้ก่อนนะครับ ใส่หัวไว้ก่อน ใส่หัวภาษาไทยไว้ก่อนนะครับ Vista ทีนี้ก็ใส่เนื้อหาไทย คือถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าชาวต่างชาติมาอ่าน เขาก็อ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนไทยเราจะอ่านนะครับคนไทยเราจะอ่านเราก็ต้องแปลให้ไทยเป็นที่เรียบร้อย พูดง่ายๆก็คือใช้สองภาษาเลยแหละนะครับ สนุกสนุก <laughs> อ่ะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแปลเป็นสองภาษา อันนี้ก็เป็นใส่ชื่อ Vista ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปเอาผลิตภัณฑ์ Vista ในในเว็บไซต์มาก่อนนะครับ นี่นะฮะเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์ โฟร์ไลท์ Thailand เนี่ยนะครับ คลิกมาที่นี้นะครับอืมแล้วก็คลิกเอาลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ คลิกเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ไปที่เราก็หาคำว่า Vista นะครับอ๋อนี่ไงครับ โฟร์ไลท์ Transfer Factor Vista นี้นะครับ เราก็ลิงก์ไปเลยนะครับ คลิกลิงก์ไปเลยนะครับคลิกลิงก์ไปเลยเปิดลิงก์ใหม่นะครับ แล้วก็ Enter นะครับอ้าวเป็นเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ โฟร์ไลท์ Vista คือถ้าคลิกตรงเนี้ยมันจะมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าเว็บไซต์ของประเทศไทยนะครับ สินค้าเยอะนะครับ บริษัท โฟร์ไลท์ ทั้งหมดนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน การบูสต์ภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นไม่เกิดมีโรค ภูมิคุ้มกันดีสุขภาพดีแน่นอนนะครับ สินค้าเยอะนะฮะ เดี๋ยวเรา search หาดีกว่า Vista นะครับ อ้าวมาเป็นที่เรียบร้อย Vista นะครับแล้วก็คลิกเอา ยู อาร์ แอล ตรงนี้แหละนะครับคัดลอกตรงนี้แล้วก็มาที่มาที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ตัว ของต่างประเทศลงไปนะครับอ้าวเรียบร้อยนะครับ อ้าวไปแล้วนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้ว เปิดแท็บใหม่นะครับ โอเคเปิดแท็บใหม่นะครับไปอยู่แท็บใหม่ละใส่ชื่อเรายังไม่ได้ใส่นะครับ อ่านี่ครับ Transfer Factor Vista นะครับ คำว่า Transfer Factor นี้ก็คือมีส่วนผสมของ Transfer Factor ซึ่งเป็นสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาตินะครับมันใส่ใหญ่นะครับไปแก้ขนาดฟอนต์ก่อนนะครับแก้ฟอนต์มันก่อนนะครับแล้วก็มาใส่ ตรงนี้ก็ ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ของผมนะครับคุณแค่ส่งรูปกับ คอนเทนต์มาเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะใส่ให้นะครับเทมเพลต เอาเป็นว่ามี cover สีชมพูชมพูนะครับ อันนี้ก็ใส่ปุ่ม button นะครับใส่ button เข้าไป ใส่ชื่อปุ่มนะครับใส่ชื่อปุ่ม เสร็จแล้วเราก็นำลิงก์ตัวเดิมนะครับมามาใส่เหมือนเดิมนะครับเว็บไซต์ที่อเมริกานะครับ เติมลิงก์เข้าไปเลยนะครับเติมลิงก์เข้าไป เปิดหน้าต่างใหม่นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย ลิงก์ไหมครับมาดูนะลิงก์เปล่า โอเคนะลิงก์เรียบร้อยนะครับ shop at four life dot com นะครับเอา ปรับให้เท่ๆหน่อย แล้วก็อะไรอีกหมดหรือยังอ๋อรูปยังไม่มาฮะยังไม่ได้ใส่รูปสังเกตว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสมาชิกกับ โฟร์ไลฟ์ นะครับแล้วส่งรูปกับคอนเทนต์มาให้ผมนะครับผมก็จะไปตามเอา ยู อาร์ แอล ตรงนี้ที่เป็นของคุณนะครับถ้าเกิดคุณสมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ คุณจะมีเว็บไซต์แบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณส่งรูปส่งคอนเทนต์มานะครับผมก็จะ Copy เอา ยู อาร์ แอล ของคุณย้ำนะครับว่าของคุณไปใส่ให้กับคุณนะครับเมื่อโพสต์ไปนะครับคุณก็มาเช็คได้นะครับว่าเอ๊ะ มันถูกหรือเปล่าลิงก์มันไปเปิดที่เว็บไซต์ของคุณหรือเปล่าถ้ามันพลาดนะครับก็แจ้งกันเข้ามานะครับ at four life dot com ประเทศไทยเอาละเราได้ทั้งสองภาษาเลยทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะครับ ทีนี้เราใส่รูปนะครับเดี๋ยวผมทำเป็นฉบับร่างไว้ก่อนนะครับเพื่อมาเปลี่ยน ยู อาร์ แอล ประจำตรงนี้นะครับ ไปที่ลิงก์ถาวรนะครับโอเคนะครับในส่วนของลิงก์ก็ได้แล้วนะครับหมวดหมู่นะครับ เขาจะติ๊กไว้ไม่ไม่มีหมวดหมู่แล้วก็ติ๊กออกนะครับไปเป็นผลิตภัณฑ์ โฟไลท์นะครับบทความผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ มาในส่วนของป้ายกำกับหรือว่า keyword นั่นเองนะครับ keyword ที่เราจะต้องใช้ก็คือการดูแลดวงตาใช่ไหมฮะ ดูแลดวงตาแล้วก็คัดลอกนะครับคัดลอกแล้วไปหา keyword นะครับ ผมก็หาง่ายๆแบบนี้แหละครับ keyword มาดูว่า keyword มันมีอยู่กี่อันนะครับเนี่ยก็ อ่ะเราก็คัดลอกเอาเราก็คัดลอกเอา keyword ตรงนี้ไปเลยนะฮะ ไอ้ Notepad นะครับ โอเคฮะเราได้ keyword แล้วเราก็ Copy นะครับไปที่ โพสต์ของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใส่ keyword นะครับ ใส่ keyword เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเรื่องของ ดวงตานะครับการวิธีการถนอมสายตา เอามาที่เรียบร้อยนะครับเราได้ keyword เวลาใครมาเรียกหาตรงนี้เว็บ ไอโพสต์ของเราก็จะไปโชว์นะครับ ทีนี้มาถึงของการใส่รูปกันหน่อยนะครับ vista นี่นะฮะเรามาแล้ว vista หน้านะครับภาพมาแล้ว ทีนี้เราก็มาเขียน เขียนคำอธิบาย อะไรสักหน่อยนะครับ ดวงดวงตาของคุณสมควร ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ลอง ลองใช้ vista วันนี้นะครับเอามันอยู่ตรงนี้แหละนะครับไม่ ประมาณนี้นะครับ มันจะมีคำเกริ่นด้วยนะครับ คำเกริ่น ก็คำเดียวกับเอาเอาคำเดียวกับที่เรา ที่เป็นคำอธิบายเมื่อกี้เนี่ยนะครับ Google เห็นนะครับ มันจะเห็นตรงที่เราที่เราเกริ่นไว้นี่แหละนะครับ ก็โอเคนะครับเรียบร้อย ทีนี้ขั้นต่อไปขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการเผยแพร่นะครับ การแชร์โพสต์การเผยแพร่โพสต์นะครับ เผยแพร่นะครับอ่ะเผยแพร่คลิกเผยแพร่ได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็ไปดูเรื่องนะครับไปดูเรื่อง คลิกดูเรื่องนะครับเห็นไหมนะครับ Transfer Factor Vista นะครับ เมื่อกี้คำเกริ่นที่เราเขียนไว้ใต้นะมันจะขึ้นมาเนี่ยดวงตาของคุณควรได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ลองใช้ Vista วันนี้นะครับเห็นไหมนะครับมันก็จะมาแล้ว นะครับอืม จากนั้นนะครับเราจะไปแชร์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ คุณนำคอนเทนต์คุณนำภาพแล้วก็คอนเทนต์มาให้ผมนะครับคุณก็มาคลิกดูนะครับว่าอย่างตัวเนี้ยนะครับอย่างลิงก์เนี้ย มันไปโผล่ที่เว็บไซต์ของคุณหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เวลาเขาคลิกเขาซื้อเนี่ยเขาก็คลิกพอคลิกปุ๊บซื้อปุ๊บคุณก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับง่ายไหมฮะเราไม่ต้องไปซื้อสินค้ามาเก็บนะครับ โพสต์แชร์อย่างเดียวเลยนะครับว่างๆแล้วก็ทำไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนก็แล้วแต่นะครับคุณก็ไปยืนอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับคุณชอบผลิตภัณฑ์ไหนคุณก็ถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนั้นนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ผมผมก็จะทำแบบนี้ให้นะครับซึ่งก็เป็นลิงก์ ไปสู่เว็บไซต์ของคุณนะครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะครับส่งกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมก็จะทำให้ นะคุณก็มีหน้าที่เอาไปแชร์นะครับพอแชร์พอแชร์เสร็จพอหน้านี้ Google เห็นปุ๊บนะครับ เห็นปั๊บนะครับเขาคลิกปุ๊บมันก็จะไปที่เว็บไซต์ของคุณนะครับ โอเคนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสมาชิกท่านไหนที่ต้องการอยากจะทำธุรกิจโฟไลฟ์แบบออนไลน์นะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าการตลาดแบบ Affiliate นะครับนั่นก็คือการเป็นตัวแทนโฆษณานะครับ บริษัทก็จะมอบลิงก์มอบเว็บไซต์ให้กับคุณคุณก็รับลิงก์รับเว็บไซต์นั้นไปประกาศขายไปโพสต์ไปแชร์นะครับเมื่อมีการสั่งซื้อคุณก็จะได้คอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปรับออเดอร์เองนะครับไม่ต้องไปส่งสินค้าเองบริษัทจะจัดการให้หมดนะครับคุณมีหน้าที่คุณก็แค่รอดูบัญชีของคุณเท่านั้นเองนะครับซึ่งการจ่ายก็จะจ่ายในเดือนหนึ่งนะครับก็จะจ่ายอยู่สามครั้งนะครับเงินหมุนเวียน ได้ใช้เงินตลอดว่างั้นเถอะไม่ขาดมือสำหรับการทำธุรกิจโฟไลท์นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันคลิปต่อๆไปนะครับมีภาพสวยๆมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะนำมาแสดงมาทำเป็นคลิปให้เราได้ดูเป็นตัวอย่างกันนะครับ ช่องทางในการหาอาชีพช่องช่องทางในการทำอาชีพออนไลน์กับธุรกิจโฟไลท์นะครับสุขภาพดีมีเงินใช้กันทุกคนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ